สวัสดีครับผมบอยครับที่ปรึกษาการขายรถยนต์ฟอร์ดนะครับอยู่ที่ฟอร์ดสาขาพระประแดงนะครับรหัสพนักงานนะครับศูนย์ ศูนย์ สอง หนึ่ง เจ็ด สอง สาม แปด แปดนะครับหากลูกค้าท่านไหนนะครับที่กำลังมองหารถยนต์ฟอร์ดอยู่ครับสามารถสอบถามไปได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง สาม สอง ห้า หนึ่ง แปด วันนี้นะครับบอยนำรถยนต์เอเวอเรสต์นะครับตัวสปอร์ตนะครับแบบมีแพ็กเกจนะ มารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับต้องบอกว่าคันนี้นะครับมีการตกแต่งที่สวยงามมากนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าแต่งแบบไหนนะครับเชิญรับชมครับ รถเอเวอเรสต์สปอร์ตนะครับราคาขายอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับคันนี้นะครับต้องบอกว่ามีการตกแต่งนะครับ wrap สีนะครับเป็นสีเทา Cayenne นะครับ ต้องบอกว่า สีเนี่ยจะเป็น wrap สติกเกอร์นะครับ wrap สติกเกอร์นะ ไม่ได้ทำสีนะครับไม่ได้เป็นสีจากโรงงานนะคันนี้ wrap สติกเกอร์เอานะครับแล้วก็ตัว ฝากระโปรงหน้านะครับก็จะมีอะคริลิกคำว่าเอเวอเรสต์นะครับเป็นสีดำเงานะครับ กระจังหน้านะครับต้องบอกว่ามีการเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นกระจังหน้าของวิกเตอร์รุ่นมาเฟียนะคันนี้ต้องบอกว่ามันจะมีจุดเด่นตรงกระจังหน้าเนี่ยอยู่สี่จุดด้วยกันนะครับเดี๋ยวดูว่าจุดไหนบ้างนะครับเริ่มจากตัวของไฟนะครับ แอล อี ดี สามจุดตรง ด้านบนของกระจังนะครับตัวนี้ต้องบอกว่าสามารถเลือกได้ว่าจะเอาสีขาวหรือสีเหลืองนะครับจุดที่สองนะครับก็จะเป็นตัวโลโก้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นโลโก้ม้านะครับมีให้เลือกนะครับเป็นสีเหลืองทองหรือจะเป็นสีโครเมียมนะครับ ตรงโลโก้ม้าเนี่ยจะมีกล้องนะครับกล้องด้านหน้ารถติดอยู่นะครับก็ต้องบอกว่า ตัวกล้องใช้งานได้ปกตินะ จุดเด่นจุดที่สามครับก็จะเป็นตัว ลายเส้นนะครับ เหลืองเขียวแดงนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นจุดไฮไลท์ของกระจังหน้าตัวนี้เหมือนกันนะครับตัวสีตัวนี้ก็ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะเอาสีแบบไหนเพราะว่าตัวนี้ก็จะใช้ติ๊กเกอร์นะครับในการติดนะครับก็เลือกสีได้นะครับต่อมาจุดที่สี่ของเขาเนี่ยจะเป็น ไฟหน้า ตรงตรงใกล้ๆกับไฟหน้านะครับจะเป็นไฟตัว U เป็นไฟหรี่นะตัวนี้เลือกได้นะครับจะเอาสี น้ำเงินแบบนี้หรือจะเอาสีขาวก็ได้นะครับแล้วก็ตัวไฟหน้าเนี่ยจะมีใส่ในส่วนของครอบไฟหน้าด้วยนะครับเป็นสีดำเงานะครับ อ่ะ แล้วก็คันนี้นะครับก็มีติดตั้งในส่วนของชุด สเกิร์ตวิกเตอร์นะครับสเกิร์ตวิกเตอร์สเกิร์ตวิกเตอร์เนี่ยก็จะทำเป็นสีดำเงาตัดกับสีตัวสีเทานะครับของสติกเกอร์นะ ก็บอกว่าเพิ่มความโดดเด่นให้ตัวกับ รถด้านหน้านะครับสเกิร์ตนะครับเพราะจะรับกับชุดของกระจังหน้า ตัวรถจะเป็นจะมีไฟตัดหมอกครับเป็น แอล อี ดี แล้วก็ในส่วนของ ระบบนะครับของรถก็จะมีระบบเบรกอัตโนมัติพร้อมตรวจจับความเร็วถนนนะครับมีในส่วนของ cruise control รักษาระยะห่างนะครับไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติพร้อมกับเปิดไฟสูง อัจฉริยะด้วยนะครับ มาดูส่วนของด้านข้างกันบ้างนะครับด้านข้างนะครับแก้มข้างนะครับ จะใส่คิ้วล้อนะครับคิ้วล้อขนาดสี่นิ้วจะเป็นสีดำเงานะครับ แล้วก็คันนี้นะครับมีการเปลี่ยนล้อแม็กกับยางนะ จริงๆล้อแม็กของเอเวอเรสต์เนี่ยรุ่นสปอร์ตจะเป็นยี่สิบนิ้วนะครับแต่ว่า ลูกค้าอยากเพิ่ม ความเท่ก็เปลี่ยนเป็นแม็กลายก้านวายนะครับแล้วก็ใส่ยางเป็นยาง all terrain นะครับเป็นดิเซนตินะ ตัวนี้ต้องบอกว่า ก็ขับได้ดีกับถนนดำแล้วก็ถนนทางลุยๆนะครับแต่ลุยหนักๆไม่ได้นะลุยแบบว่าอาจจะแบบทางลูกรังทางเนี้ยก็เหมาะสมนะครับ ตัว เบรกนะครับตอนนี้ใส่ข้อเบรกนะครับสีเขียวมะนาวนะเพิ่มเติมนะครับ ดูไกลๆก็จะดูสวยงามนะ แล้วก็ในส่วนของด้านบนนะครับหลังคานะครับหลังคาทำเป็นสีดำเงานะครับแล้วก็ตัวของ มือเปิดนะครับ รถจะเป็นสีดำเงาอยู่แล้วนะครับอันนี้ใส่ในส่วนของ ข้อมือเปิดนะครับเพิ่มเติมนะกันริ้วรอยให้เรานะครับกระจกมองข้างนะครับจะมีกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับมีตัวเตือนรถมาในจุดบอดนะครับแล้วก็ในส่วนของ บันไดมีมาให้จากโรงงานแล้วนะครับดิสเบรกสำหรับตัวเอเวอเรสต์นะครับเป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับดิสเบรกสี่ล้อช่วงล่างเป็นวัดบัตรลิงก์นะครับแล้วก็ตัว ถังน้ำมันนะครับมีแปะ ตัวของข้อฝาถังน้ำมันครับกันริ้วรอยด้วยนะครับ ในส่วนด้านท้ายนะครับด้านท้ายเนี่ยจะมี บอยเปลี่ยนในส่วนของไฟคาดท้ายนะครับเป็นแบบคาเยนนะครับตัวตรงเอเวอเรสต์เนี่ยจะเป็น แอล อี ดี นะครับเวลาเบรกขึ้นสีแดงเวลา ถอยขึ้นสีขาวนะครับแล้วก็คันนี้ก็ติดในส่วนของสเกิร์ตเพิ่มเติมนะครับสเกิร์ต วิกเตอร์นะครับแต่มีความพิเศษตรงนี้นะครับ ปลายท่อเนี่ยจะเป็น อ่า infinity นะสีทองให้ match กับตัวของโลโก้มาเป็นไงครับ ต้องบอกว่าคันนี้แต่งสุดยอดมากนะครับก็ต้องบอกว่ายังไม่หมดเพียงเท่านี้โปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปบอยอยู่นะ อยากแต่งแบบนี้แต่งให้ฟรีๆนะครับย้ำอีกครั้งนะครับแต่งให้ฟรีๆนะครับถ้าใครสนใจนะ ทักเข้ามาหาบอยได้นะครับสอบถามบอยได้นะครับย้ำเบอร์อีกทีนึงนะครับศูนย์ แปด หก สาม สอง สาม สอง ห้า หนึ่ง แปดนะครับหรือว่าแชท ไอ ดี ไลน์ ตามเบอร์โทรก็ได้นะครับวันนี้นะครับบอยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้บอยด้วยนะ แล้วถ้ามีรถสวยๆเท่ๆแบบนี้นะครับบอยจะถ่ายมาให้ลูกค้าได้ชมกันอีกนะครับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ